ก็สวัสดีนะพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถด่วนพิเศษที่ 10 นะครับ เชียงใหม่ ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับกำลังเข้าสู่สถานีอยุธยานะครับในเวลา 5:43 นนะครับ ในทางล่องรางกลางนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ได้ QSY หมายเลขอะไรทางขบวนนะครับ5235 ครับ อันนี้ก็เข้าจอดนะครับรับส่งผู้โดยสารนะครับ น่าจะรอทางสักครู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษที่14ออกไปนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ทางสถานีอยุธยานะครับให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษที่10นะครับออกจากสถานีอยุธยานะครับ สถานีต่อไปนะครับสถานีรังสิตดอนเมืองแล้วก็สถานีปลายทางนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีอยุธยา เป็นขบวนรถชานเมือง เลขที่ 303 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีลพบุรี
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่